ที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นี้คือภาพร่างต้นฉบับของการวาดโครงสร้างท่าทางของคน ที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆ ต้นฉบับนี้คุณครูเตรียมไว้เพื่อสำหรับการสอน ก็จะมีตั้งแต่การขึ้นโครงสร้างของท่าทางนั้นๆ และความสัมพันธ์กับสิ่งของต่างๆ เช่น กิจกรรมการตากผ้า การรดน้ำต้นไม้ ถูบ้าน ล้างจาน อ่านหนังสือ การทำอาหารหรือกิจกรรมการกรอกน้ำดื่ม การขึ้นโครงสร้างไว้ก่อนทำให้เราเห็นภาพรวม ของขนาดรูปร่างท่าทางและความสัมพันธ์กับสิ่งของต่างๆ ปกติคุณครูจะขึ้นโครงสร้างไว้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียด แต่ก็ยังเป็นการร่างเบาๆไว้ก่อนนะ สุดท้ายคุณครูก็จะเอาปากกาหมึกดำมาตัดเส้นให้คมชัดอีกครั้งหนึ่ง พอเราตัดเส้นเสร็จแล้วรอหมึกแห้งก่อน เราค่อยเอายางลบมาลบเส้นดินสอที่เป็นเส้นล่างออก เพื่อให้ผลงานสะอาดและคมชัด แล้วเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงคุณครูจะทำคลิปวิดีโอสอนแยก สอนวาดทีละกิจกรรม สอนตั้งแต่การขึ้นโครงสร้างเป็นรูปทรงง่ายๆ และการเริ่มเก็บรายละเอียดทีละขั้นตอน คลิปนี้เป็นแค่ตัวอย่าง นักเรียนที่สนใจก็กดติดตามคุณครูไว้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย